ตอนที่วิ่งนะคะเปิ้ลก็วิ่งเบตงแม่สายก็จะมีวิ่งไปกลับบ้างแต่จะวิ่งช่วงต่อกันก็คือตั้งแต่กรุงเทพจนถึงแม่สายนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆแล้วพอมาเป็นก้าวตามภาคต่างๆเราเริ่มจากภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็เมื่อต้นปีเป็นภาคตะวันออกนะคะและเนี่ยจะเป็นการจบที่วิ่งภาคกลางแต่ละภาคผู้คนที่ต้อนรับเราหรือว่านักวิ่งที่มาวิ่งกับเราหรือว่าบรรยากาศต่างๆเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นนะคะแล้วก็เราได้ทำบุญไปด้วยกันด้วยความประทับใจที่มีกับพี่ตูนคือขอบคุณพี่ตูนมากที่ชวนแล้วก็ให้โอกาสนี้เพราะโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ทำให้เปิ้ลได้สามารถเพิ่มโอกาสหรือว่าสร้างโอกาสให้คนที่รู้สึกอยากวิ่งคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งหรือคนที่วิ่งนานแล้วได้แบ่งปันสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะคะทำให้มาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกอยากขอบคุณพี่ตูนมากสำหรับกิจกรรมนี้ ค่ะอยากเชิญทุกคนมาสมัครนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ โอ ดอท ที เอช หรือว่าเว็บไซต์ ก้าว ดอท ที เอช ดอท คอม นะคะก็คือสมัครได้เลยตอนนี้นะคะแล้วก็งานเราจะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นี่คือเราจะมีเขาเรียกว่าเอ็กโปก็คือมีสินค้าของก้าวมาขายมีกิจกรรมมาให้ดูมาร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เลยแล้วก็ ยี่สิบสี่ เราก็จะมีการวิ่งนะคะอยากให้มาเจอกันทั้ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่สุพรรณบุรีเลยนะคะแล้วก็สมัครได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยมาเจอกันนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ